สวัสดีนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อนุชมายะมามะ เป็นประธานกลุ่มผลิตข้าวเกรียบบ้านปาตาบาระค่ะ หมู่หนึ่ง ตำบลปะเสยวอ อำเภอสาลี จังหวัดปัตตานีค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยรู้แล้วก็คือพอกะจำความได้คือจำได้ว่าอันนี้เขาเรียกกือโป๊ะนะ เหมือนกับว่าเราออกประมงแล้วก็ปลาที่เหลือไม่รู้จะทำอะไร ก็มาแปรรูปทำกือโป๊ะอะค่ะ แรกๆก็กินครัวเรือนก่อน แล้วก็พอหลังๆเนี่ยก็มาทำเป็นอาชีพ ที่มาของกือโป๊ะน่าจะมาจากมาเลเซีย ส่วนมากคนมาเลเขาจะทำก่อน แล้วก็คนแถวบ้านเราเนี่ยไปทำงานที่มาเลไปดูสูตรไปดูอะไรเขาก็กลับมาทำที่บ้านนะคะ กือโป๊ะทำได้หลายอย่างค่ะ ส่วนมากเขาจะทอดให้กรอบๆ จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ทำยำกือโป๊ะทำแกงเขียวหวานค่ะ ของทานเล่นกินกับน้ำชา ไปย่างกินกับน้ำจิ้ม อันนี้แล้วแต่ลูกค้าค่ะ เขาทอดบางๆ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสรสต้มยำรสอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ วิธีการทำก็คือเราเรานำปลามาจากปัตตานีหรือว่าเนี่ยช่วงนี้มีปลาจากสตูลเพราะว่าบ้านเราเป็นช่วงมรสุม ถ้าปกติเนี่ยเราจะใช้ปลาทูกับปลาทูแขก แต่ถ้าไม่มีปลาปลาตาโตเราก็จะทำส่วนมากพ่อบ้านเอากลับจากทะเลจะไปขายก็ปลาตัวเล็กอะค่ะเขาซื้อราคาถูก เราก็เลยมาแปรรูปทำข้าวเกรียบคือรับปลามาแล้วก็ตัดหัวปลาอย่างเดียว แล้วก็ใส่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งประมาณคืนหนึ่งแช่เสร็จนำปลาที่แช่มาบดเสร็จแล้วก็มาคลุกกับแป้งมาปั้นเป็นก้อนนะคะ ใส่ไข่นี่มันจะนุ่มกระเทียมมันจะได้กลิ่นกระเทียม ถ้าเราทำที่บ้านนี่ส่วนมากเราจะกินแบบสด ปั้นเป็นก้อนเสร็จเราต้ม แล้วก็เราจะไม่ทอดกินสดก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเขาจะทอด แต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงเขาจะเป็นแม่บ้านรับจ้างทั่วไปส่วนมากพ่อบ้านแหละเขาจะไปทำงานมาเลรายได้เขาก็จะกลับมาเดือนละครั้งสองเดือนครั้ง ส่วนมากเขาก็จะเอาเรือประมงเหมือนกัน แล้วก็รายได้ไม่มั่นคง พอเรามารวมกลุ่มกันมาทำข้าวเกรียบเนี่ยแม่บ้านก็จะได้ช่วยพ่อบ้านภายในตัวค่ะ เราก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำอะไร ในที่ประชุมลงมติกันว่าจะทำข้าวเกรียบสดด้วยเงิน สามหมื่น บาท ก็ลองผิดลองถูกใช้ระยะเวลาประมาณสองปี พอที่เหลือ สามหมื่น บาทนั้นขาดทุนเหลือแค่ หนึ่งหมื่น ในหมู่บ้านเขารู้จักการทำแต่ว่าไม่มีใครมาทำเป็นโรงงานไม่มีใครผลิต ส่วนมากเขาจะทำกินที่บ้านจะไม่ขาย พอเรามาแปรรูปมาทำโรงงานปุ๊บเราก็สามารถหาลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าเรามีทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราส่งทั่วประเทศ ราคาแท่งละ ยี่สิบห้า บาท ถ้ามาซื้อโรงงาน ยี่สิบห้า แต่ถ้าส่งต่างจังหวัดเนี่ยคือเราจะบวกค่ารถแล้วแต่ระยะทาง เงิน หนึ่งหมื่น บาทน่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ตอนนี้รายได้ของโรงงานอยู่ที่เดือนละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทต่อเดือน คนงานเนี่ยรายได้ของเขาทำงานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วันครั้งจะได้ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อคน เริ่มทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าแล้วก็ประมาณเที่ยงก็เสร็จแล้วค่ะ รายได้ของโรงงานเนี่ยคือให้เด็กกำพร้า สวัสดิการชุมชน เจ็บไข้ไม่สบาย คนจน คนชราค่ะ